โอ้โห เป็นห้องรีแลกซ์ ห้องยอดนิยมครับ
แล้วก็ขออัพยศกันด้วยนะโหเล่นนานนะเก่งให้ยศผมเลยวะยศต้องถึง
เออ
นกพิจิตรหนุ่ยเป๋อสุพรรณใช่ไหม
ครับ
ออนบอร์ดด้านในครับ เราจะไปกับหนุ่ยเป๋อ
ถ้าไปกันหนุ่ยเป๋อนะครับจะไปกับ onboard ข้างในครับแต่ถ้าไปกับแสงสีกะปิที่สวยๆจะไปกับเจนนี่นะครับ
ไอ้เหี้ยนี่เขาใครเนี่ย
เห็นช่วงเย็นฮะ
อ้าวหยุดก่อนมีอะไรอะครับ
รอสักครู่รอสักครู่
เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ
นั่งไปกับหนุ่ยเป๋อครับหนุ่ยจะพาไปสุพรรณ
โอ้โห
เปิดบ้านครับมาครับ
หนุ่ยช่างคิด
นี่ ซ้อมไว้ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ได้แล้ว
การเบิร์นยางครับ
วิ่งดีสุดในรายการนี้มันอะไร
ไม่ดี
เจ็ดจุดศูนย์
เบิร์นไม่ดี
ฮะ
ไม่นิ่ง
อืมเบิร์นไม่นิ่ง เนี่ยครับเคลียร์ด้านบน เคลียร์เคลียร์ที่เกียร์เกียร์ด้วย
กำลังจะ
แล้วก็กลับมาเป็นเกียร์ว่างครับแล้วก็กลับมาใส่เกียร์ถอยเกียร์ถอยมันจะมีเดือยเล็กๆอันหนึ่ง
ปลดระวาง สนามนี้จะเป็นสนามสุดท้ายของ
พี่โอมพี่เจเมฆ
ครับพี่
สเปซเฟรมลำนี้ครับ
มันจะไม่เกี่ยวกับไอ้ปุ่มกดนะมันจะเป็นอยู่ตรงเกียร์มันจะเป็นด้ามเล็กๆผลักเออ
ครับ
หน่วยเปิดสปานเนี่ยสเปซเฟรม
พูดเหมือนกูเคยถอยนะแต่ก็ไม่เคยเคยเห็นนะ
ฮะฮะ
อนุวัฒน์นีอินเนี่ย
ลูกเป็นล้านอ่ะ ตอนมันแพงๆค่าเงินแพงๆลูกเป็นล้านนะครับ
ใช่ครับ
ทำรถแข่งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
รายละเอียดมันต้องเยอะจริงนะพี่โก้นะ
ถูก
ถ้าจะเก็บจริงๆต้องเก็บแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเอาครับ
ถูก
รถ drag มันไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเหมือนรถ circuit นะครับที่โค้งนี้พลาดไปเอาโค้งหน้าได้ครับดังนั้นความสมบูรณ์ของเขาต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ที่เราเงียบไม่ใช่เพราะเราตื่นเต้นอะไรนะครับ
เป็นเพราะ
หมดครับ
มีอะไรเติมไหมมีอะไร
อย่าเพิ่งสิ
โนพิจิตครับ
เติมไหม
นะ
เปิดถังน้ำเรียบร้อยครับ
แต่ช้อนนี่ก็เดินทั้งวันเหมือนกันนะ
ดี
<laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าต่อช้อนตัวจริง
เอาละ ไม่จบเว้ย โอ
เกิดอะไรขึ้น
้ย มันเย็นแล้วมั้งยางอ่ะ เฮ้ยสั่งเปิดแก๊สสองถังไว้
เฮ้ย เออ
รอบนี้เอาเว้ย
ต้องเติมต้องเติม
เอาเว้ย
เออหนุ่ยเปิดบอกเอาไว้รอบนี้เว้ย
เออ
น้ำแข็งหมดความร้อนขึ้นนั่นไงผมบอกแล้วให้เติมเห็นไหมเชื่อยัง
นี่ครับ นานไป
อ๋อไม่หมดมันมันเป็นก้อน
อ๋อมันยังขาดอยู่
เออมันเป็น
ขาดระบบ รอเละรอเย็น เอายังพร้อมยังเอาละครับ
เอาครับลองสเปซเฟรมครับ เจ็ดศูนย์เพื่อหกเก้าครับ
ดีเลย ดีเลย
โอ้หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้าครับ
ไม่มีดีกว่านี้แล้วครับถ้าเครื่องไม่ระเบิดครับไม่มีดีกว่านี้แล้วครับไม่มีดีกว่านี้เรียบร้อยครับเจ็ดหนึ่งสองหกครับ
ตรงเด โอ้โห
เจ็ดจุดหนึ่งสองหกครับ
เจ็ดจุดหนึ่งสองหกครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณ
สามร้อยเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แชมป์ดูหน่อย
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้าครับ
น่าจะเลย
เจ็ดจุดศูนย์สองหก
เอ่
สามร้อยเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อเลยไดโน่ไปหน่อย
ครับ
สวัสดีครับ
มี